โอเคครับ จังหวะนี้เรากลับมาเริ่มตรงจุดที่ว่าตายจากเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ จังหวะนี้เราจะให้เซียนที่สุดในกลุ่ม3คนของเราก็คือคุณไดมอนด์นะครับ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
เฮ้ย ถ้าเกิดไม่เซียนจริงนี่เราก็ไม่เชิญคุณมาหรอก
เอาเมาส์เอ้ยเอา กล้องขึ้นมาทำไงคลิกขวา
กล้องก็คือคลิกขวาแล้วมันจะยกกล้องขึ้นมาครับ คลิกซ้ายมันจะถ่ายรูป
โอเค
ก็ หลังจากตรงนี้เราก็จะไปเจอกับไอ้บอสที่ว่า มันตัดผม
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50ไหมนะ 52 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
2 บาท 50 52บาท 1ใบไข่ผ้าไหมไก่กันไกล
โอเค ไหนเป็นไงบ้าง
นั่นแหละครับ เราจะมานั่นไงนั่นไง อยู่แถวนี้แหละ โอ้โห เมาส์ sensitive ดีมากครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย ถ่ายเข้าไปทีนึง เป็นไง หายตัว หายตัว หายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้ว มันจะอยู่ข้างหลัง หรือเปล่า หรือเปล่า คุณไดมอนด์วิ่งไปทั่วแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ คุณไดมอนด์เอาไงครับ คุณไดมอนด์ นั่นไง นั่นไง ถ่ายแล้ว แล้วมันก็จะหายตัวไป ฟับ แล้วคุณไดมอนด์ก็วิ่งตรงเข้าไป แล้วยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ ยังวิ่งพล่านอยู่ ยังวิ่งพล่านอยู่ ไอเทมอะไรมีไหม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นั่นอยู่ตรงฝั่งประตู ถ่ายอีกทีนึง เขินเลย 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 มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน จังหวะนี้คุณไดมอนด์ยังวิ่งไปมาอยู่ โอ้ยตรงหน้านี่เอง ถ่ายไปอีกทีนึง แบตกล้องเหลือครึ่งนึงแล้ว เอาไงดี เอาไงดี อ้าว หาย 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 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน จังหวะนี้เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย ถ่ายไม่โดน เรียบร้อย ไปช็อตนึง อยู่ไหน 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 ทาง โอ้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 ชิดมาก ชิดมาก โอ้โอ้โอ้โดนจับตัดผม โอ้โอ้คุณไดมอนด์ หันกลับไปถ่าย อุ้ย ช็อต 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 เอาไงครับ เอาไงครับ ผียังอยู่ ผียังอยู่ แต่ว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน โอ้โห มันล่องหนได้ มันใช้ skill wind walk จังหวะนี้เราต้องเปิดดักเพื่อที่จะ ไม่ใช่แล้ว คนละเกมเฮ้ย
โอ้ย
ข้างหลัง เอาไอ้นี่ก็ตัดจัง ไอ้นี่ก็ตัดจัง ข้างหลัง ข้างหลัง เอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อยู่ตรงไหน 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 คุณไดมอนด์ยังเดินตามหามันอยู่ ตามหามันอยู่ นั่นไง อยู่ตรงหน้า เอาเกิดอะไรขึ้นครับ จังหวะนี้เข้า cutscene โอ้โหโอ้โหเกิดอาการช็อตขึ้นมา เป็นอะไรไปครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เอ้ย ข้างในมันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ย สลายไปแล้ว โอ้ อ้าว แล้วตัดฉากกลับมาที่เด็กนะครับ เด็กคนนี้คิดว่ามันน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องไหม
ไม่รู้สิ
อ้าว แล้วหน้าจอแดงไปทิศนิดนึง Ghostpedia เดี๋ยว ไอเทมอะไรขาวๆอะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกันไกลกันไกล เก็บ เรียบร้อยเราได้ scissor มาอันนึงนะครับ scissor
ทุกคนทางบ้านฟังนะครับ ผมปราบบอส โอเค
กรรไกรงั้นเราก็ต้องล่อหมูแหละ
กันไกลเหรอแต่ว่าเมื่อตะกี้เราก็ล่อหมูมาแล้วนะ
เอาหน้าเอาหน้าก่อนเอาหน้า ปราบบอสครับเอาหน้าครับ
The camera flash seem have to have this อะไรอะ This in
จุดเร
the ghost is drop a pair of scissors
จบ ก็คือดอกกรรไกรมา
อ๋อ drop กันไกลมา
กรรไกรใช้ทำอะไรอ่ะ
ใช้ทำอะไรได้อะ อันข้างล่างก็คืออันที่เราเจอมาแล้วไงฮะ อันที่เราผ่านมันมาแล้ว ไอ้กระจกนี้ก็แตกหมดเลย
คำตอบก็อยู่ที่หมูแล้วแหละทางออกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังมี object อะไรเก็บได้อีกไหมอะ ไม่มีแล้ว
ไม่น่านะ
ผมอยากรู้ว่าไอ้ทำไมผอ.ถึงมาสร้างห้องแบบนี้ไว้หลังตู้ วิกผม สักอันไหมพี่ จังหวะนี้เราควรต้องไปหา
กลับ
กลับ
ทางไหนอ่ะ
ทางไหนอะทางนี้มันจะเจอไอ้นั่นไหมอะ เจอไหมวะเฮ้ยดูข้างนอกดิพี่
โอ้
เหมือนควันอะไรเลยอะหรือว่าหมอกวะ
มันมีอยู่แล้วมั้งแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ
เดี๋ยวนะ เกิดไฟไหม้เกี่ยวอะไรกับไฟไหม้หรือเปล่าวะ
เกี่ยวอะไรกับไฟไหม้เหรออ๋อไอ้ตรงที่ว่าไอ้นั้นหรือเปล่า ที่ว่า หลักฐานที่เราเก็บมา
สี่
ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์เดี๋ยวมันจะเดจาวูอะไรอย่างนั้นอีกนะ
น่าจะเด็กอีหมู
เราต้องไปจัดการหมูใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โหพอปรับเมาส์ sensitive ให้อยู่แบบขนาดนี้แล้วรู้สึกว่ามันไวมากเลย
บางอารมณ์ฉันก็รู้สึกว่ามันแหลก เราต้องรอให้มันติดกุญติดประตูอะ สักประตูนี่แหละ
อ๋อล่อมันมาใช่ไหม นี่ไงห้องน้ำนี่ไง ใกล้สุดแล้ว
เฮ้ยแต่ข้างนอกมันสว่างขึ้น
เฮ้ย รู้สึกไหมว่าเหมือนกับไม้มันหายไปเลยอะ พี่รู้สึกไหมเหมือนไม้มันหายไปอะ อ้าวเฮ้ยหมูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้นะ
ปกติมาตรงนี้มันต้องแดงแล้วนะ
ไม่รู้สึกแปลกๆหรอ
รู้สึกแปลกอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ผิดปกติแล้วมั้ง หมูหายอ่ะ ก็คือเราเจอหมูตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้น่าจะเป็นจุดบอล อ้าว ขออภัยฮะจังหวะนี้มี พ่อผมโทรเข้ามาโอเคนะครับจังหวะนี้กลับมาต่อกันหลังจากที่พ่อผมโทรมา
ก็แปลก
มันก็แปลกจริงๆนะหมูมันจะหายไปไหนได้อะ ก็คือไม้ที่มันปิดทางซ้ายตรงนี้เอาไว้มันเหมือนกับมันหายไปเลยนะ
ไม้เหรอ
ไม่ก็คือพี่ดูแลตอนก่อนมาเมื่อตะกี้ รู้สึกว่ามันมืดมากเลยนะ มันจะไม่มีอะไรเนี่ยข้างนอกเหมือนกับมันหายไปเลยอ่ะ เหมือนกับ อะไรอ่ะ เหมือนวิวข้างนอกมันเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้อ่ะ หรือว่าตอนครั้งแรกผมไม่ได้สังเกตอะไร
ไม่ตอนเราลงมามันเริ่มสว่าง หลังจากที่คนนี้เนี่ย
เอ้ย ไอตรงข้างขวานี่มันไอตรงข้างๆนี่มันใช่เป็นไอนี่หรอมันใช่ลูกกรงเหรอ
ลูกกง
เฮ้ย ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับมันเป็นไอ้นั้นไหมอ่ะ เป็นแผ่น อะไรอ่ะหน้าต่างไม้อ่ะ ผมก็ไม่กล้านี่ แค่เข้ามาในห้องนี้ก็
เออ
ไปฝั่งนู้นปุ๊บเจอแน่นอนอ่ะผมว่า นั่นไงแดง แดงแฉะเลย
เราเริ่มเห็นรอบๆแล้วนะ
เฮ้ย
พอเหอะเจ๊ หลอกกูจังเลยเนี่ย
คือผมขวัญอ่อนด้วยนะ เอ้ยแถวๆนี้มันมีอะไร object แดง object ขาวด้วยนะเมื่อกี้เห็นไหม
เราจะถ่ายยังไงล่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะผมว่าเราต้องถ่ายให้มันไป
ถ่ายจนกว่ามันจะหายไป
ถ่ายจนกว่ามันจะหายไปแล้วมันจะมาอ้อมอยู่ด้านหลังไง
ผีตัวนี้กราบไม่ได้เหรอ เหมือนกับว่า
นี่ไงไอ้ตรงข้างหลังอ่ะพี่เดินไปข้างหน้าเลยเดินไปข้างหน้า หันมาหันมา
เอากล้องขึ้นก่อน
อ้าวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ก็อย่าอยู่เลยตรงนี้
อยู่ไหนวะ อยู่ข้างหลังแน่เลย หรือเปล่าวะ
ถ้าวิ่งขนาดนี้ไม่เจอแสดงว่าอยู่ด้านหลังแล้วแหละ
มึงจะหลอกอะไรนักหนาวะ
มันตามหลังเราทันไง
โอ้โหเต็มหน้าเลยนั่นพี่เห็นไหมข้างหลังเนี่ยที่มันเป็นแดงๆอ่ะ
ถ่ายยังไงอ่ะ
ไม่รู้เลยคือมันมีดีเลย์ในการถ่ายด้วย แล้วมันจะมาอยู่ข้างหลังหรือเปล่าวะ
ไม่นี่จะถ่ายรูปอะไรกันนี่
ก็คือตรงข้างหลังของมันอ่ะเป็นจุดอ่อนไงตอนที่ไปอ่านในนั้นอ่ะ โอ้โหแล้วมันก็ตามเรามาถึงตรงนี้เลยเนาะ
ขยันไงขยัน โอ้ยตายแน่ๆตรงนี้
เอาพี่ตรงนี้ทางตัน
ต้องหันหน้าไปเจอ
เอาหายไปแล้ว ผมว่าไปไปมามามันน่าจะมีถึงแค่ part 2นะเพราะว่าตรงนี้เราไขปริศนาอะไรไม่ได้เลยไง
Walkthrough ไม่รู้
Walkthrough อีกแล้ว
Walkthrough ครับจะไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ภาระหัวสมองคนเล่นนี่แหละ
อือฮึ
สยองอยู่ได้นั่นแหละ
หมูก็หายอ่ะ
หมูมันจะหายไปไหนอะ
นั่นสิ
ตัวก็ตั้งเล็ก แหม่ระทึกอีกแล้ว stamina หมดแล้วพี่
ก็คำตอบเดียวคือถ้าเกิดว่าผ่าน
อุ้ยนั่นไง
เช้าไหน
นั่นข้างในหลับอยู่
ไม่เดินเข้าไปลูก เราไม่เอากล้องขึ้นมาถ่ายเราไม่เอาอะไรขึ้นมาถ่าย
แดงแล้ว
เลสิ
อี หรือว่าไม่ได้ได้เว้ย
วิ่ง
ทีวิ่ง
สุดยอดสุดยอด ไปเลยไปเลย
โอ้ยซ่อนอะไรตรงนั้นเนี่ย
โอ้โหในที่สุดนะครับจังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมเราได้กุญแจมาจากคอหมูแล้ว แล้ว มันจะเปิดตรงไหนได้วะ
อ่ะ อ่าเห็นเงาเป็นหมูซะได้ เกือบแล้ว
อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวมันแปลกๆนะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ข้างหลังเราอะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเริ่มอยู่
ชิบหายแล้ว ถ่ายไม่ได้ด้วย เอา
เอาวิ่งสิลูก
วิ่งสิ อะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วทำไม เฮ้ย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  โอ้โห Ghostpedia อัปเดตด้วย ตายอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ตายอีกแล้วเหรอ แล้วมันจะผ่านยังไงอ่ะ
คือโดนเสร็จแล้วเราก็สลบตื่นขึ้นมาเราก็ไปต่ออะ แต่แบบ เอ้ย
งงมากเลยนะเนี่ย
เกิดมาเป็นอีลินดานี่ลำบากจริงๆเลยแต่ยิ่งอยู่ประตูยิ่งไกลนะ
แล้ว รู้สึกเหมือนประตูมันไกลออกไปเรื่อยๆ Winner don't to drug มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ผู้ชนะอะไรเนี่ย
จะไม่ยอมแพ้เหรอ
ยา
drug
รักมันยา
ยาเหรอ
ช่างเหอะประเด็นคือโอ๊ย
เราจะออกไปยังไงอ่ะ
อีกกี่แสงนี่ถึงจะถึง
โอ้โหนี่มันจะเป็นแสงสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
ผีมัน
แล้วเราก็จะเจอผีไอ้นั่นอีกอะหรือว่าเราต้องย้อนแล้ววิ่งไม่มั้งมันน่าจะตามทัน
เดี๋ยวนะแต่ว่าทางมันแปลกไปนะ
ทางมันแปลกไปเหรอพี่
ทางเปลี่ยนไป
นี่ไงประตูลองเปิดดู ไม่ได้เลยเหรอได้เว้ย อ้าวแล้วเข้าไม่ได้อะ
เอาเหมือนกับไปเซฟอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะ อ่ะเตรียมตัว
อ้าวเฮ้ย แล้วไหนผีวะ
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาเหรอ
ถ้ามาแล้วตายนี่คือคลาส3ก็จบแค่นี้แหละ
ถ้ามาแล้วตายผมจบ part 3เลยนะเพราะว่ามันจะตอนนี้18นาทีแล้ว
ไม่เราก็รวมเลย
อ๋อเหรอรวม
ใช่
เอ้ยแต่ทำไมทางมันไกลจังเลยอ่ะ ผิดปกติแล้วมั้ง
เริ่มไม่กล้าวิ่งแล้วเนี่ย เพื่อความด้วยความสามารถ ใครก็ได้
โอ้โหเดี๋ยว
นิว
ไม่ไหวแล้ว ทั้งหิวทั้งกลัว
เนี่ยพี่
จะเป็นลม
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เดมิดโลรง
เดมิ ลูรง
อะ
มีโลลง A heroic creature that has ก่อนให้เกิดเว
ไฮ
ถูกอัญเชิญเหรอ
ถูกอัญเชิญเหรอ
ไฮเดนเกตเวย์ เป็นการ์ดเป็นผู้คุ้มครอง
ผู้คุ้มครอง
ที่ซ่อนอยู่บนยังไงเดียทางเดินยาวเหรอ เส้นจนทางผ่าน
อืมซ่อนอยู่บนทางผ่าน เอ๊ะหรือว่าเราต้องเปิดประตูให้หมดทุกประตูแล้ว กี่ประตูวะ <laughs> มันมีตั้งกี่ประตูวะเนี่ย
นิวมานั่งตรงนี้เหรอนี่ นิวมานั่งตรงนี้สิครับเล่นในเกมทำไมเรา ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
มันเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งไง
งั้นก็ไม่ใช่ ไม่ได้ มันอยู่ตรงไหนอะทางออก
ก็เดินต้องเดิน
หรือว่าไอ้นี่อีก นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่
ไม่มี วิ่งต่อไปด้านหน้า
แล้วข้างหลังล่ะ
จะวิ่งย้อนกลับเหรอ
แหม มันก็เหมือนเดิมอะ
นี่ลองเดินวิ่งกลับไปด้านหน้าดู
กลับไปทางไหนนะ
กลับไปวิ่งต่อไปด้านหน้าเลย
ตรงไปเลยเหรอ
ตรงไปเลยวิ่งไปเลย
เดี๋ยวไม่ใช่เจอมันอีกนะ
กลัวอะไรอ่ะมันก็ต้องเจออยู่แล้วนี่นะ
เออ แล้วความรู้สึกเหมือนกับตอน part แรกที่เราเดินสวนทางไม่ให้เริ่มเกมเลยนะ
ไปเจอประตู
เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแบบเดียวกันก็คือให้วิ่งกลับไป
น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เราต้องวิ่งกลับเหรอ
ตกลงว่าเราเป็นยังไงกันแน่นี่
ไม่สิมันต้องมีทางออกสิ สักทางแหละ
กะจะเปิดประตูทุกบานเลยเหรอ
ถ้าเปิดทุกบานมันก็เสียเวลาอยู่เหมือนกันนะ หมุนไปหมุนมานี่ไปไปมามานี่ผมเริ่มงงแล้วว่าทางไหนทางซ้าย Ghostpedia โอ้โหเต็มหน้าเลย
แล้วเมื่อกี้โดนแล้วมันจะหลบยังไง ตัวมันใหญ่เต็มทางเดินเลย
ตีลังกา
ตีลังกา
กระโดด
กลิ้งก็ไม่ได้กระโดดก็ไม่มี
แบบลีออน เป็นคำตอบ
ไม่หรอกผมว่าผมคิดไปเอง
ฉันว่ามันพาราเรลจริงๆแล้วแหละ
ไม่ใช่แค่พาราเรลธรรมดานะพาราเรลร้ายด้วย
เอาพาราสักเม็ดไหม
พาราสักเม็ดก็ดีตอนนี้ปวดหัวเหลือเกิน ทางออกอยู่ไหน ผมว่าเราคงวิ่งวนอยู่ในนี้เป็นชั่วโมงแน่เลย
มันก็ประตูเลยนะ
ประตูสักบานก็เปิดไม่ได้
นิวลองเปิดประตู ทุกบาน
เฮ้ย BGM เฮ้ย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 เปิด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 ออกมาก็เข้าไม่ได้โอ้ย
ตา
ทางไหนวะ
วิ่งไปดูไง
ผมชักเริ่มสับสนแล้วนะเนี่ย20กว่านาทีเนี่ย
วิ่งไปดูเผื่อเจอยา
ส่วนใหญ่เป็นการติดวนอยู่ในลูปนี่แหละ โอ้โห
มันคำตอบเดียวคือประตูอะ
เกมจีบสาวก็ไม่ใช่
เปิดประตู แล้วก็เอากล้องถ่ายรูป ความมืดนั้น ไม่ได้
ไม่มี
นึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ถ่ายแล้วแบบตึงวะเนี่ย ไม่ทนเนี่ย
เหนื่อย นอน
ไม่ได้ อุ้ยแถมปิดเองด้วย มีมารยาทไม่ได้นะ อยู่กับเกมนี้ต้องเปิดประตูให้หมดทุกบาน
แบต
อุ้ยแบตเหลือแค่1 ใน 3แล้วอะ เอาไงดีวะเนี่ย
นางเอกมันมี power bank ไหมเนี่ย
แต่ถือว่าเราเล่นมานานนะ เอาจริงๆอะ
หรือว่ายิ่งแบตน้อยเท่าไหร่นั่นหมายถึงเหมือนกับว่าเราจะกำลังจะใกล้จบเกมอย่างนั้นเหรอ
ใกล้จบเกมเหรอเป็นไปได้หรือเปล่า
เหมือนกับว่า จบตามแบบว่าระยะเวลาของเกม
ก็เป็นไปได้
จบหนึ่ง part มั้ง
เพราะ ว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราวิ่งธรรมดาเนี่ยแบตมันจะไม่ลดนะแต่มันจะเริ่มลดก็ต่อเมื่อเวลาเราไปเจอ object สำคัญสำคัญอ่ะ
เออจะว่าไปก็จริงนะ
อะไรประมาณนี้ไงเหมือนกับเวลาเนื้อเรื่องในเกมมันเดินอย่างเงี้ย ประมาณนี้ไง
เดินแบบผิดปกติอ่ะ คือ ถ้าให้พูดถึงโลกแห่งความเป็นจริงนะ การที่เปิดแฟลชคาไว้แบบเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง ด้านหลัง
ด้านหลัง
ทาง นี้
ทางนี้
เห็นเหมือนมี เห็นรอยก็ลองเปิดประตูแถวนี้ดีไหม
ลอยเหรอ
ประตูอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย สุดยอดมากพี่ไบร์ท
เอ้ย ไบร์ทเธอเป็นความหวังของชาวโลก
เอ้ยนี่ไงโอ้โห
นี่โอ้ยในที่สุด
โอ้โห อุ้ย
เอากลับมาที่เดิมแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วทุกคน
ประตูออกสิ ข้างหลัง
โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้เราจะได้ออกกันแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้ตกใจ
โอ้โหพระแม่พระแม่
อุ้ยพรีเซนเตอร์นั่นนี่นะ
อเล็กด้าอเล็กด้าถ่ายรูปเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วพี่ไบร์ท
อีเวนต์หรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วอีเวนต์อะไรเราคุมได้พี่ไบร์ทช่วยด้วย
ไดมอนด์
ไดบอน
ฮะ
นอนเลย
ตัด part เถอะครับ ผมเริ่มเหนื่อย
ปล่อยไว้ก่อน
จังหวะนี้
เดี๋ยวตานี่
รู้สึกว่าเส้นทางมันช่างไกลออกไปเรื่อยๆจริงๆลินดาลุกขึ้นมา
ไปทำไม ฮะ
อีกนิดเดียว
จับผี
อีกนิดเดียว
ไม่ไม่
อดทนไว้ อดทนไว้ลินดา
ช่วงนี้เรารู้สึกเหมือนกับว่า
ผ่านประตูได้ก็โอเคแล้ว
ไม่ค่อยจะสันทัดเล่นเกมแล้วก็เหมือนกับว่าเพลาๆลงบ้างอะไรโอเค
วิ่งไปวิ่งไป ทางมันไกลขึ้นเรื่อยๆเลยอะทุกครั้งที่ตายอะ
ก็พยายามเล่นสิครับ
พยายามอยู่
คราวนี้ผมไม่เล่นบอสนะ
บอส
บอสคุณต้องกำลูกเด้ง
เดี๋ยวต้องไปเจอพระแม่ซียะละ อีกนิดนึง
เมื่อไหร่จะถึง มันเหมือนยาวไกลเหลือเกิน
แสงสุดท้าย
จะออกไปแต่เข้าฟ้า
คนละเพลงแล้วพี่ อีกนิดเดียว พระแม่ซียะ
อ่ะ
I'm backing ทางไหนแล้ววะ
หันหลังไปอ่ะ
ทางไหนวะ
อยู่ด้านหลังพวกเราอ่ะ ประตูนั่นไงโอเค
เอ๊ะ
ใช่ทางนี้หรอ
ทางนี้แหละ
ใช่ทางนี้อ่ะไปถึงประตู
ทางนี้นะ โอเค
เอ๊ะดูรูปหน่อยเลย
ดูรูปเหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปดูรูปก่อนถ่ายรูปไว้ก็ดีไหม
อ๋อ
รูปเหรอรูปอะไรวะ
คว้ากล้องมา ถ่ายเช็ค
แชะ
อะไรอ่ะ
แชะ
ผู้หญิง 3คนเอาโซ่ตรึงเมดูซ่า
แชะ
ผนึก
ใช่เมดูซ่าเหรอเนี่ย โอเค
ตายไง
พระแม่ซียะครั้งนี้
จะเรียกว่ากอก้อนก็ได้นะ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งนี้
ข้างหลัง
อ๋อครั้งนี้ครั้งนี้ exit exit พระแม่ซียะ
กดอีมา
เฮ้ย นั่นไงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สู้หรอกไม่สู้หรอก
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนนิววิ่งวน
แน่นอนวิ่งวนจังหวะนี้อ่าฮ่าไม่ได้แอมกูหรอก
แล้วก็เอา
โอ้โหเลี้ยงแมงสาบในปาก
อ่า
โอ้โห โอ้โห Holy shit Holy shit มองทางไม่เห็น โอ้ชิบหายแล้วโอ้ชิบหายแล้วอยู่ไหนเนี่ย
มองจากอาคารเร็วมองจากอาคาร
โอ้มองไม่เห็น โอ้อย่าลินดาพ่อมึงสิโอ้โอ้โอ้ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย
ตรงไปตรงไปใจเย็น
ตรงไปตรงไปเนี่ย
โอ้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 
นั่นไงอยู่ด้านหน้า
ๆหยิบกล้องหยิบกล้องหยิบกล้อง
โอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอา
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนใจเย็น
โอ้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 อย่าตามอย่าตามอย่าตามวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วจะจบอยู่แล้วโอ้โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ทางไหนวะโอ้โอ้โอ้
นิวลงบันไดเพราะว่าบันไดนั่นไง
เอาติดอะไรวะติดอะไรวะชิบหายแล้วอ้า
เด็กมา
นิววิ่งไปทางที่มึงอยู่อ่ะ
อ้า อ้า ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
โอเคไป
วิ่งไปทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้
ทางไหนก็ได้อย่าลงบันไดเพราะว่าเมื่อกี้มันมีตู้ลงมา
โอ้โอ้โอ้ทางนี้หรือเปล่าวะทางนี้
นะ
อีกนิดอีกนิดอีกนิดวิ่งไปวิ่งไปโอ้
ไม่ทำแบบ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่เอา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 โอ้มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลยเมาส์สั่นเมาส์ส่ายโอ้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 
ตาย
แต่
โอ้แดงอยู่
บางรูก็ตายถ้าเจอบอสนะ
แดงแดงโอ้โอ้ทำไมพวกพี่ใจเย็นจังเนี่ยโอ้โอ้ เฮ้ยโอ้โหเสียงดนตรีเล่าหรือเหลือเกินใครเป่าปีใครเป่าปี
เราใจเย็นแต่ว่านิวกลัวมากเกินไป
ใครเป่าปี อย่ามาเรียกลินดาตอนนี้ไม่ใช่เวลาโอ้
ตายตรงเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยบันไดบันไดบันได โอ้ย
ถ้าถ่ายรูปมันก็คงจะไม่ได้เพราะว่า
โอ้ย พีชจะเหนื่อยแล้วเนี่ย ถ่ายรูปไม่ได้หรอกโอ
ไปอี้กทางหนึ่งไหมเสี่ยงไหมเสี่ยงไหม
ไม่เอาทางนี้แหละโอ้นี่ไง
อ่าได้ ต้องรู้จัก
โอ้โอ้ใช่เลยใช่เลยทางนี้แหละจะได้ออกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอดทนไว้ลินดาโอ้ วิ่งไป
เจอหน้า
ไม่ดักไม่ดัก
ครับ
อยู่ไหนเนี่ยโอ้ลูกกงลูกกงลูกกง
เจ็บ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ exit อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ใช่ทางนี้อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนี่ไงใยแมงมุมแกะออกแกะออกโอ้ยยังจะมีอีกเหรอคราวนี้อะไรโอ้โหโอ้โหเลี้ยงหนูในปากด้วยเลี้ยงหนูในปากด้วยอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
โคตรเดียว
อ้าวเฮ้ยทำไมกดเดินหน้าเป็นถอยหลังวะทำไมกดถอยหลังมันเดินหน้าโอ้กูงงโอ้โอ้
ปล่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทีนึง
ใจเย็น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 
หัว
เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เดินหน้าต่อไปเดินไป
โอ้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 
เดินลงนั่นไง
โอ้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 ไม่ถ่ายไม่ถ่ายซียะอย่าซียะอย่าซียะซียะอา
ถ่ายรูปถ่าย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 
อาอย่าอย่าอย่าเล่นหัวอย่าเล่นหัวอย่าเล่นหัว
อย่าเล่นหัว
อย่าเล่นหัวอย่าเล่นหัวบอกว่าอย่าเล่นหัวอา ซียะดักหน้าโอ้ shit holy shit holy shit ว้าว
นางกลัวหรือว่าอะไรอ่ะ
โอ้พอแล้วไม่เอาแล้วจบเกมได้แล้ว ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคสงบแล้วสงบแล้ว
มัน new cast เลยเหรอดู
โอ้
PewDiePie อ่ะ
ว้าว
ปกติแล้ว PewDiePie เล่นเกมไม่เคยแบบนี้
อาการหนักเลยอะคนนั้นอ่ะ
ใช่ปะ
ว้าวอีกนิดเดียว ว้าว โอ้ what the fuck
โอ้อันนี้เขานี่นอนเลยแหละ
สะดุ้งเลยเฮ้ยจบแล้ว จบยัง จบ
คืน
กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
หมาย
What
ถึงตายใช่ไหม
แสดงว่าเราต้องถ่ายแล้วแหละ
ใช่
ไม่หรอกผมว่าเราห้ามโดนซียะเลยนะ
ไม่ใช่
เพราะว่าเราโดนทีเดียวมันก็เทาเลยไง
ลอง เวลาลองเราถ่ายรูปดูก่อนใจเย็น
ไม่ผมว่ามันถ่ายรูปไม่ได้แน่นอนอ่ะไอ้พระแม่ซียะเนี่ย
เรายังไม่ถ่ายเลย
ใช่
เฮ้ย
อย่า
ไม่ไอ้จำไม่ได้หรอไอ้
เขาอยู่ฟอร์
ตอนที่ตายก่อนหน้าเนี้ย ครั้งก่อนอ่ะผมลองถ่ายแล้วมันไม่ขึ้นกล้อง
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ตรงหน้าเรา
มันไม่สายเลยมันไม่สายเลยจริงๆ
เราดูอีกใช่ winner ผู้ชนะ
ผู้ชนะ
จะไม่ต้องอะไรต้อง
จะไม่ยอมแพ้
ดรักมันยานี่นะแต่แบบเฮ้ย
ไม่รู้แหละ รอบนี้ต้องผ่าน
อื่นอีกแหละ
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
มีอีกเยอะ
เฮ้ย โอเค
ตัวของคุณเองอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
วิ่งไปเรื่อย
คุณต้องพิจารณา Castle Gaming เอา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว
มาละ
นั่นไงมาซียะ
ถ่ายเหอะเชื่อกู
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
แม่งมาถึงเตะเลยอ่ะ
ชิตชิต เฮ้ย
ถ่ายสิ
ถ่ายบ้างก็ได้ เฮ้ย กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ปึ้งอ่าไม่ใช่เหรอ
โอ้
โอ้แล้ว
โอ้โหเฮ้ย
ได้ออกแล้ว รีบเปิดสิลูก รีบเปิดสิครับ
โผล่ด้านหลัง
โอ้โหดูหน้าดิ เปิดแล้วไปแล้วโอ้ย
มันไม่ใช่ทางออกนี่นะ
อุ้ยเมื่อกี้อะไร ดนตรีเล้าหรือ สุดยอด ในที่สุดก็จบ To be continue
เปล่า เปล่าเปล่า มันจบ chapter หรือเปล่า
จบอะไรเนี่ย
รอดูก่อนว่าจบ chapter เปล่าเอ้า
จบ chapter ไม่สิจบเลย
จบเลยเหรอนี่
โอ้โห
Game Director เออจบแล้วแหละ
งั้นก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ part แรกนะครับก็จบเกมนี้ไปถ้าเกิดว่ามัน to be continue แล้วมีผลงานออกมาจริงๆก็ อาจจะต้องเล่นแหละ อาจจะต้องเล่นอีกอะ ก็ หลังจากตรงนี้เนี่ย ก็หลังจากที่เล่นเกมนี้ผมได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะ
ว่าการกรีดช่วยให้หายกลัว
อย่างแรก ว่าการกรีดช่วยให้หายกลัว ก็อย่างแรกที่ผมคิดได้ก็คือ ลินดาน่ารักมากก็
หน้าตาเหมือนคนที่นิวชอบไง
ใช่ แล้วก็คือในโลกจริงอ่ะผม
ใครก็ไม่รู้เนี่ยจะไปสืบเนี่ย
ก็แอบคือ
วันไหนว่าทำ
มีเรื่องขัดใจกับเขาเล็กน้อยนะ
คนรายชื่อ
ก็
เวลาที่อยู่
คือเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ลงแล้วผมสัญญาว่าผมจะไปหาเขาแล้วก็ไปคุยกันสักหน่อยก็อย่างน้อยคำแรกที่ผมต้องคุยกับเขาคือ
ฉันรักเธอ
ไม่ใช่ผมต้องขอโทษเขาก่อนนะ
ว่า
มีหลายเรื่องเลยที่ผมต้องขอโทษเขาอะ แล้วก็
โทษที่รักเธอมากไป
ทุยพอเหอะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากกูเอง Direct แล้วก็ ขอบคุณแขกรับเชิญ ทั้งสองท่านคุณไดมอนด์แล้วก็คุณไบร์ทแล้วก็ขอบ
สปอนเซอร์ตัวเอง
คุณรูบิกที่มาเป็นไม้กางเขนให้ตั้งแต่ part แรก
ไม่ใช่รูบิกเขาไม่ได้เรียกว่ารูบิก
อ้าวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ชื่อมันแต่ไม่ใช่รูบิก
ไม่รู้ล่ะมาเป็นไม้กางเขนให้เราตั้งแต่แรกถึงแม้มันจะไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย คิวบิกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้แหละก็ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบ อย่าลืมหลังจากดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์กันไปนะครับ
คือคุณนิวเขาจะบอกว่าถ้าชอบคลิปนี้ชอบการพากย์ของเขาก็ให้กด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์กันต่อด้วยนะครับ คือที่เขาพูดซ้ำไม่ใช่อะไรคือเขากลัวมากๆต้องบอกอย่างนี้มากกว่า
พี่อย่าแฉดิพี่แฉอ่ะ
น้องนิวความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
โอ้ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเมื่อตะกี้ตายไปกี่รอบแล้วพี่
นั่นก็ความจริงนะ
นั่นก็ความจริง
เราต้องยอมรับความจริงนะนิว
งั้นเดี๋ยวในความจริงผมจะไปขอโทษเขาหลังจากคลิปนี้ลงเลยหลังจาก part 3ลงเลย ลง YouTube ปุ๊บผมรู้สึกว่าทำไมเครดิตมันยาวจังวะ
ลอง enter หรือไม่ก็ นี่สิ
อ้าว
นั่นไง คิดไว้แล้วว่าต้องมีฉาก
อะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
อุ๊ เอ้ย
คิดไว้แล้วว่าต้องมีฉาก
เฮ้ยเดี๋ยว